โอเคนะครับผมนะทุกคน ก็กลับมาอยู่ในเกม CubeCraft เด็ดกันอีกเช่นเคยนะฮะ ซึ่งผมลองแบบปรับ resource pack ให้เป็นแบบ 2D บ้าง ดูดิ ปิ้ว โยนระเบิดไปซะ เอาแล้วผมมาเลือกขิดโจมตีทำไมวะเนี่ย อุ๊ย เกือบ คือผมลืมบอกไปนะคะว่าผมจะต้องเปลี่ยนขิดจากไอ ที่ขุดเนี่ยมาเป็น โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเจ็บเจ็บเจ็บ stop stop โอเค ไปครับผม ขอ Golden Apple แบบนี้แหละ โอเคครับ เราจะวิ่งไปบวกกับมันตรงๆเลยนะฮะ ไป ไปครับผม กดชิปไว้ พอมันฆ่ากันเสร็จแล้วเราก็จะไปชิงมันนะฮะ โอเคไหม ไปครับผม มาแล้วจ้ะ surprise what the fucker surprise what the F surprise surprise what the fucker surprise what the fucker โอ้ยเจ็บ แป๊บหนึ่ง จัดของแป๊บ แล้วก็ไปแล้วจ้ะ ไปแล้วจ้ะ โอ้ยอู้เจ็บเจ็บเจ็บ จะตายแล้วเว้ย สวย สวย แบบนี้สวย regen ก่อนเลยจ้ะ regen กินอาหารต่อ กี่นาที กี่วิ โอเค เราได้ไอของดีมาแล้ว เราได้ของดีมาแล้วครับ เราได้ของดีมาแล้วฮะ โอเคครับ ตรงนี้มันต้องมีอีกอันหนึ่งดิทุกคน หมดแล้ว โอเค ทุกคนผมว่าเราได้ของดีมาแล้วว่ะ โอเค เราได้ของดีมาแล้วครับ โอ้โห ยังแจ่มแป๊บหนึ่ง โอเคครับ ไป ไปครับผม นะฮะ เตรียมตัวขุด Lucky Block ต่อ คือเกม Lucky Block นี่ก็ไม่ใช่ว่าเราจะเอาแต่ฟาร์มอย่างเดียว ก็ต้องแบบเล่นบ้างนะฮะ เกาะนู้นมีใครอยู่ไหม ไม่รู้ โยน TNT ไปหนึ่งอัน ประจันไปก่อน ถ้ามีก็ตามนั้น ปิ้ว โอเค เผื่อมีใครอยู่นะฮะ โอ้โห กางเกงครับ กางเกงได้ อีกอันนึง ปลื้บปลื้บปั๊บชวับโยก โอเค สวยงามตามท้องเรื่อง สวยงามอร่ามแท้แลตะลึง จริงๆ ชีวิตดีๆ โอ้โห ของ full iron บอกเลยว่า full iron เฮ้ย ใครมาอยู่ก็ดูเกาะพี่ก่อนนะน้อง ดูเกาะพี่ก่อนนะน้อง ไป ไปเลยครับผม ระเบิดเกาะตัวเองทิ้งแม่ง ระเบิดเกาะตัวเองทิ้งไอสัตว์ ลืมขุดเพชร ช่างมันไปละ เอ้ย เกาะนี้ก็ยังไม่ได้ขุดเพชร โอเค เสร็จโจร เดี๋ยวนะ อีกอันนึงอะ หมดแล้วอะ อุ๊ย นี่ไงล่ะ เพชร อันนี้เป็น fake อันนี้เป็น fake ปะ ไม่ใช่ อันนี้เป็น speed ครับ speed คูณ200 ล้าน โอ้โห บอกเลยว่าวิ่งทีนี่ตกโลกได้นะฮะ ข้างบนนี่มีอะไรหรือเปล่า อันนี้เป็น fake โอเค อันนี้สองอันนี้ไม่ใช่ fake ครับ โอ้ไออันนี้ไม่ชอบเลยอะ ปา TNT ไปสักหนึ่งดอกครับผม ให้มันแบบกระตุกตัวนิดนึงนะฮะ กระตุกตัวเพราะสั้น โอเค ให้มันจะได้รู้บ้างว่าเราแบบ เราอยู่ตรงนี้นะน้องอะ ทนายจะมากล้าหืออือกับเรานะ ดูเกาะพี่ก่อนนะไอ้น้องเอ้ย full iron น่ะนะนอนนอน full iron เออ ก็มาดิ มีสเต็ปรีมด้วยแบบเนี้ยสเต็ปรีมเป็นไงสเต็ปรีมโอ้โห สเต็ปรีมหรือเปล่า มีธนูด้วยนะ เอาแล้ว เอาแล้วเหลือ6คนครับ อันนี้น่าจะเป็น shotgun ใช่ไหมหรือไม่ก็ เป็น shotgun ว่าละ ว่าไม่ผิด โอ้โหยชีวิตดีๆ โอ้ยอันนี้แหละที่ต้องการ โอ้โห แบบนี้แหละ เออ โอ้โห ได้แบบนี้เยอะนะฮะ ก็ดีเหมือนกันนะฮะ ของแบบนี้เนี่ยใช้ได้ ใช้ได้บอกเลย 5 คนครับ เหลือ 5 คนละ เพชรมี 12 เหลือ มีไม้ไหม มีไม้สักนิดสักหน่อยให้เราไหม เอามีด้วย โอเค มีด้วย ครับมาเลยครับ เจอครับผม ครับมาใส่เข้าไป โอ้โห ไร้เทียมทาน ไป อย่าตกโลกเป็นอันพอ ได้ธนู โอเซนอีกแล้ว อุ้ย ไอสัตว์ โอ้โห ทุกคน เกือบตาย ยิงไปก่อนหนึ่งดอก ยิงไปแล้ว โดนด้วย โดนด้วย ใครสักคนเนี่ยแหละโดนแช่แข็งไปซะ ไอสัตว์ โดนได้ยังไงก็ไม่รู้ นะฮะ แต่ว่าไม่รู้เหมือนกันแหละ เอาเป็นว่าผมไปขุดเพชรแล้วครับ เพชรอยู่ตรงนี้ใช่ไหม เอามีคนเอาไปแล้วอะ ไหน มีคนเอาไปแล้วครับ มีคนเอาไปแล้ว เพราะฉะนั้นน่ะเหรอ ลงไปสิครับพี่น้อง ลงไปแล้วยังไง ตรงนั้นก็ถูกเอาไปแล้วเหมือนกัน ตรงนี้ก็เอาไปแล้ว ตรงนี้แม่งก็เอาไปหมดแล้วด้วย เยี่ยม มีคนตายเพราะ Iron Fist โอ้โห ตายได้ยังไงครับพี่ถามก่อนว่าตายได้ยังไงครับพี่ เดี๋ยวนะ คน ขอเข็มทิศมาหน่อยก็ดีนะฮะ อันนี้เป็น automatic เข็มทิศนะอยากได้เข็มทิศเมื่อกี้เนี่ยนี่ไงอยู่ตรงนี้ มาอยู่ทางนี้ครับ คนอยู่ทางนี้เจอละเจอแล้วหนึ่งอัตกาดปืนรัวแม่ง ยังไงยังไง ยังไงกันครับเนี่ย ป่า TNT ไปหนึ่งดอกยังไงยังไงจะยังไงกันจะยังไงกัน มันแล้วมันจะทำไมโอ้ ไปครับอย่าตก อย่าตกเป็นอันพอนะฮะ อู้เกิน automatic ยัดหน้าแม่งปั๊บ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  อุ้ยแม่งเล่นขวานเป็นไอสัตว์ไอคนนี้แม่งเล่นขวานเป็น สวย ฟิตโอ้โห ทุกคน เฮ้ยเกือบชนะ มาอีกด่านหนึ่งฮะ ไปต่อครับผมอันนี้ก็ดีดูดีเหมือนกันนะ Lucky Block แบบนี้ก็ดูดีเหมือนกัน ไป โอ้โหทองของดีมากๆรีบๆคราฟด่วนๆโอเคได้มาละได้มาละได้รองเท้ากับอะไรก็ไม่รู้รองเท้าเกาะ ธนู มึงเตรียมตัว เตรียมตัวนะจ๊ะ ยิงไปซะโดน และจากนั้นเผาแม่ง อบแม่งอบเนยเลยละกันนะอบเนยเลยละกันนะ โอ้โหเอาตายเอามันตกตายเอาไอคนที่ผมจัดการมาตกตายเฉยเอาโง่โง่เอง ไม่รู้เรื่องด้วยนะจ๊ะ เดี๋ยวนะ คนไหนตเอายังไม่ตกหรอ ยิงไปอีกนัดหนึ่งยิงไปอีกนัดหนึ่งทรมานไหมล่ะฮะ เอาไหมล่ะระหว่างที่ผมฟาร์มของมันก็โดนเรายิงธนูฟอสเส้นรัวๆนะฮะ อยากโดนอีกเหรอเพื่อน ยิงไปซะโอ้โหเฉียด เฉียดนิดเดียว อ๋อคือมึงอยาก โดนเผา โดนเผาหรออยากโดนเผาหรออยากหรืออยากโดนธนู แช่แก นิดเดียวเอง ไม่รู้แล้วผมไม่รู้ด้วยแล้วไปแล้วจ้ะ ไปแล้วจ้าเสร็จ เจอเป้าหมายลายหนึ่งเอ้ามันได้ แช่แข็งไปซะ ดูซิว่ามันจะยังไง มันจะยังไงกันมันจะยังไง มันจะยังไงล่ะฮะมันจะยังไงหรอ ธนู โอเคประจำการไว้ครับ ไปครับไอ้นี่แม่งเอาบอก ไอ้นี่แม่งไอ้นี่แม่งไปครับผมใช้หมดทุกอย่าง regen ไปดื่มยา regen จากนั้นพร้อมไฟพร้อมไฟมึงอยู่ไหนจ้ะ มึงอยู่ไหน มึงอยู่ไหนมึงอยู่ไหนแทวะมึงอยู่ไหนอู้หูดาบเพชรดาบเพชร ดาบเพชร นี่สินะเป็นผลของดาบเพชร อ๋อนี่สินะเขาเรียกว่าผลของดาบเพชรแป๊บหนึ่ง ทุกคนผมขอเปลี่ยน เป็นแฟนซีแป๊บนะฮะพี่น้อง จากนั้นแล้วก็ทำไมมัน reload 2รอบวะ ไป ตอนนั้นผมแต้ม480แล้วครับ ซึ่งด่านนี้ควรเอาเป็น miner โอเค โอเคทุกคน ผมจะรีบไปตรงนั้นให้ได้เร็วที่สุดนะฮะ จะรีบไปขุดเพชรให้ได้เร็วที่สุด เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะทุกคน ขอ cap แป๊บ คือแบบ คือไอ้ map นี้มันน่า cap มันสวยไง ประเด็นอะอยากอยู่ตรงกลางมากเลยอะอยากอยู่แบบแถวๆตรงนั้นน่ะจะได้ cap สวยๆ แต่ว่าไม่เป็นไรครับ ไป 3 2 1 ทุกคน ยิ้ม โอเค แชะไปแล้วครับ จำไว้นะครับว่านี่คือการทำปกคลิปที่มันง่ายมากๆนะฮะ โอ้โห เกือบชนะ เกือบชนะไอ้รอบแรกอะทุกคน คือรอบแรกเกือบชนะแล้วทุกคน แต่มันแบบ แต่คือผมแบบ มันยากอะ you know about that โอเค 3 2 ทุกคน ไปตรงนั้นให้เร็วที่สุด ขอบล็อก บล็อก โอ้โห ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ โอเค เร็วๆ ขุดเพชรไป2อันจ้ะ และจากนั้นก็รีบขุด iron ไปซะ ขุดไปซะ ขุดไปซะ โอเค เอา iron มาแปรรูปด่วนๆ และจากนั้นก็ไปขุดต่อ ขอเกาะแบบนี้แหละดี เผื่อป้องกันตัวไว้ไง โห เริ่มเกมก็เปิดมาด้วยดีละ อาหารก็มี โอเค ต่อไปครับต้องการโต๊ะ craft ครับผม โต๊ะ craft โต๊ะ craft อยู่ไหน อยู่ตรงนี้ ไปอาหาร เอาอาหารมา craft ไป ทุกคน ปลึบ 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 แล้วก็อันนี้ เกาะ เกาะ แล้วก็ใส่เข้าไป ใส่เข้าไป แล้วจากนั้นเราก็ทำการขุดไม้ครับ เดี๋ยวนะ เจอศัตรูที่มันต้องการบวก ต้องการบวก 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 เอาตกตายไปเลย ตกตายไปเลย โอ้โห ไอรอน ขอบคุณ ไปครับผม ยังไม่ได้ขุดด้วย อ้าว แล้วไอ้นี่ มึงโง่หรือโง่วะเนี่ย ฮะ โง่หรือโง่กันครับ นี่ครับเกือบได้ทั้งตัวเลยนะเนี่ย ทั้งตัวเลยไหม น่าจะทั้งตัวแล้ว โอเค มาครับเราไล่เทียมทานแล้วจ้ะ ยังไง ที่เหลือก็แค่บล็อกครับ บล็อกเนี่ยเราไปขุดไอ้เจ้า โอเค potato ระเบิด ปาเข้าไป ปาไปยังไง มันงง มันงงเสียงอะไร บึ้มไหมล่ะ โอเค ได้บล็อก ได้บล็อก ไปแล้วจ้า ไปแล้วจ้า ไปแบบด่วนๆ ไปแบบด่วนๆ แล้วจากนั้นก็ ต่อขึ้นบนครับผม ไม่มีใครมาสอยร่วงใช่ไหมเนี่ย ไม่เอานะ ด่วนๆจากนั้นขุดลงไป ขุดเพชรครับผม แล้วยังไงต่อ แปรรูปเพชร แล้วจากนั้นก็ลงไปข้างล่างด้วย Ender Pearl โอเค จากนั้นก็รีบกินอาหาร พอกินอาหารเสร็จยังไงต่อ sharpness 1ไม่ต้องการ โอเค รีบ craft ครับผม craft เกาะมาใส่เข้าไป ใส่เข้าไปซะ โอ้โห ดูซิว่าใครจะมา เอ้ย ตรงนั้นเอาไปแล้ว มีคนเอาไปแล้ว ได้ เราห่วงเพชรแล้วนะ เราห่วงเพชรนะ อุ้ย อุ้ย โอ้โห เกือบตายฟรีแล้ว เกือบตายฟรีไหมล่ะเรา เกือบตายฟรี ตายฟรีนี่ไม่ใช่เล่นๆนะเฮ้ย มาดีแล้วตายฟรี เฮ้ย มาดีแล้วตายฟรีก็ไม่เอานะฮะ ปาไฟไปซะ ตรงนี้ เคลียร์ตรงนี้ให้เสร็จๆไปก่อนนะครับ เนี่ย เคลียร์ตรงนี้ให้เสร็จๆไปก่อนจ้ะ เคลียร์ตรงนี้ยังไง ยังไง หนีไปแล้ว โอ้ย ช่วยด้วย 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 แป๊บหนึ่งเพื่อน มาแล้วครับผม มาแล้ววิ่ง แตก อุ้ย ใครยิงอะไรมาวะ แตกแล้ว แตก แตกไปเลย โอเค มีโต๊ะคราฟให้เราไหมอะเพื่อน โอ้ย แหลก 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 แหลกเกิน ไม่มี ไม่มีเลยอะ มีอาหารไหม ไม่มีเหมือนกัน แล้วจะมาฆ่าทำเพื่ออะไร มี TNT ไว้ให้เราจุดเนี่ยนะ เอามาทำเพื่ออะไรฮะ เพื่อน 6 อัน โอเค ทำหมวกได้ครับ ทำหมวกได้ ขอเคลียร์ของที่มันแบบ มันรกตัวมากอะทุกคน โอเค เหลือคนอยู่แค่3คน เฮ้ย ทุกคน โอกาสชนะ มีเข็มทิศไหม ปาเข้าไป ปึ๊บ โอเคครับ แล้วก็กระโดดไปตรงนี้ โอ้โห ปาไปซะ จากนั้นก็ กระโดดไป แล้วก็ ปาขู่ไปซะ ปาขู่ไปซะ หนีก่อน ยังไง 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 ยังไงกัน อุ้ย อุ้ย โอ้โห อุ้ย อุ้ย มันมาจากไหนวะ เดี๋ยวนะ ตอนนี้มหันตภัยมาก โอ๊ย เจ็บ เจ็บ มันมาจากไหน โอ๊ย อะไร เดี๋ยวนะ เดี๋ยว เพื่อน เพื่อน stop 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 can you stop please okay โอ้โห อยู่ทางนั้นครับ เกือบตาย โอเค ทุกคน รอจนกว่าไอ้เจ้าอาร์คิดมันจะหมดนะฮะ โอ้โห เล่นเอาซะเหงื่อตกเชีย เล่นเอาซะเหงื่อตก โอ้โห เกือบตาย เกือบตายกี่รอบ โอ้โห ทุกคน ยิงไปซะ ผมมีลูกธนูเยอะนะ หรือเปล่า ยิงไปซะ ปล่อยให้มันไฟกันก่อนครับ ปาไปซะ ยิงไปซะ ยังไง ยังไง โอ๊ย เอ้า ตก เฮ้ย เฮ้ย เย้ ทุกคนผมชนะ เฮ้ย เกิน เกือบตาย2รอบ คือไอ้เจ้าตัวไอ้สไปเดอร์คือมันโหดมาก มันแบบมันมากัดแล้วเกือบตายอ่ะ คือตัวอะไรก็ไม่รู้มันมาระเบิดแบบวงใหญ่มาก คือถ้าเมื่อกี้มันไม่มีข้างล่างรองให้คือเราตายแล้วนะ โอเคทุกคนก็สำหรับ part นี้นะคะ ก็ ผมว่า part หน้าเราอาจจะได้มา เราอาจจะได้มาได้ kit ใหม่แล้วครับ ได้ kit 7 diamond คือผมอยากได้มานานมาก ซึ่งตอนเริ่มเกมเราสามารถได้ pickaxe แล้วก็ดาบฟรี คือมันเป็นแบบอะไรที่มันแบบ OMG มาก หรือไม่เราจะเอาไอ้เจ้า กางเกงก็ได้ กางเกงเพชรเนี่ย คือมัน OP มากเลยคุณ เจอกันคลิปหน้านะครับ